ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไอ้ โว้ยเอ้ยเหี้ยวะเนี่ยห่าเอ้ยของห่าแล้ววะเนี่ย ไอ้แม่ง โว้ยถอกที่หายเลยเหี้ยอะไรวะ
อะไรของมึงตั้งแต่เช้าแล้วมึงอารมณ์เสียแหละ
เนี่ย ไม่ให้อารมณ์เสียได้ไงวะแม่ง เนี่ยดูดิ เนี่ยไส้กรองสแตนเลสเฮอริเคน ที่สั่งทำมาตอนนั้นน่ะดูไส้กรองสแตนเลส แม่ง ไส้กรองห่าเลยวะ ไส้กรองเนี่ยดู แม่ง โอ้ยหายทุบขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลย แค่บี้แค่ไส้บี้ แม่ง โอ้
แล้วไส้กรองมันเป็นอะไร
เป็นดิเนี่ยดู สั่งทำมาหลายรอบแล้ว ดูทุบขนาดนี้ยังไม่แตกเลยแค่ไส้บี้ เปลี่ยนไปกี่คันกี่คัน ลุงนี้ไม่น่าทำมาขายจะเปลี่ยนไปกี่คันเนี่ย ก็ไม่เคยกลับมาเปลี่ยนอีกเลย แม่งจะทนอะไรกันนักกันหนา ลูกค้าบอก พี่ผมโอ้โหเดี๋ยวนี้ล้างกรองโคตรง่ายเลยบอกถอด โยนลงอ่างล้างจานสไลด์ใส่แปรงขัดลมเป่า100 บาร์แม่งก็ยังไม่ขาดเลยพี่ไม่เหมือนของเดิมของเดิมโอ้โหโดนน้ำก็ต้องระวังขัดก็ต้องระวังแถมเป่าลมขาดอีกตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ขายไปไม่เคยมีใครมาเปลี่ยนอีกเลย มันขาย จะใช้ดีใช้ทนอะไรขนาดนั้น ลุงนี้ขายกองผ้าเหมือนเดิมดีแล้วยังมีเปื่อยมีผุมีทะลุได้เปลี่ยนหลายรอบ นี่ขายไปเปลี่ยนรอบเดียวหายหัวเลยแม่ง ไส้กรองอะไรวะทนชิบหายล้างง่ายทนไม่เป็นสนิมไม่เป็นหายเลยเฮียลุงนี้ไม่น่ามาขายเลยซื้อไปใส่ให้ลูกค้าไปครั้งเดียวคุ้มเลย โอ้โหลุงนี้ขายกองผ้าเหมือนเดิมดีแล้วขายกองผ้าเหมือนเดิมนะ สักปีหนึ่งเดี๋ยวก็ทะลุผุขาด กลับมาเปลี่ยนใหม่ นี่ตั้งแต่ขายไปไม่เคยมีใครกลับมาเปลี่ยนอีกเลยแม่งต้องคอยหาลูกค้าใหม่หาลูกค้าเก่าไม่ได้เลยเว้ย ทิ้งแม่ง แล้ว